มเริ่มเริ่มมีแบบโดนเขาสวนโดนเขาอะไรแล้วอะเขาโดนเขาเคาน์เตอร์แล้ว
ใช่ครับ แล้วตอนนี้สัญญาณภาพมาเรียบร้อยครับน้องแป้งครับ
อ๋อตัวแรกค่ะแบนเป็นมาติสค่ะเปลี่ยนแล้วจากแฟนนีกับหวานหวาน <laughs> เริ่มมีเปลี่ยนแปลงแล้ว
แต่ก็อาจจะยังมีใน choice อยู่นะ
อ่า
แต่ก็อาจจะยังมีใน choice อยู่เหมือนกันนะ
แต่ก็ทำให้แต่ก็ทำให้หนูรู้สึกว่าเออแบนตัวอื่นมั้งก็ดี <laughs> เพราะว่าแบบ
โอ้
โอ้คาดิต้า คาดิต้า
ตัดโลมมิ่งเลยครับ
หนูก็คิดว่าคาดิต้านี่ก็น่าจะกลับมาฮิตฮอต แล้วล่ะ
โอ้แล้วแบนแฟนนีไปครับแต่ฝั่งของเทอร์วองอาจจะแบนหวานหวานด้วยครับ
อืม
เพราะว่าเขาเปิดแฟนนีกับหวานหวานแน่ๆครับ แต่ถ้าไม่แน่เหมือนกันนะอาจจะปล่อยหลุด
เพราะว่าแฟนนีนี่มันก็เป็นตัวฆ่าหวานๆได้ง่ายๆอยู่
นี่ครับ
จังหวะเผลอ
สีหน้าของ PBN Side ครับก็เริ่มที่จะกดดันแล้วครับ
อืม
ไทเกอร์หว่องเองก็ไม่มีอะไรเสียหายแล้วเกมนี้ปล่อยโชว์เก๋าเลย
เริ่มถอดแว่นแล้วค่ะ <laughs> เมื่อกี้ใส่แว่นอยู่ <laughs>
ใช่ครับ <laughs> แว่นหลุดหรือเปล่าเมื่อกี้ เนี่ยอ่ะเนี่ยก็แบนหวานๆอย่างตามคาดเลยครับแล้วก็นะในเกมที่กำลังจะเริ่มขึ้นตรงนี้เนี่ยฝั่งของ PBN Side กำลังที่จะแบนโล่ต่อไปอย่างคาจาครับนี่ครับแบนคาจาออกไป PBN นี่ line up ในการแบนตรงนี้เนี่ย จะ
เปลี่ยนไปหรือเปล่า
ใช่ครับจะเปลี่ยนไปครับ
เป็นจอยเหมือนเดิมค่ะ
ไทเกอร์หว่องแบนจอยครับ
หนูคิดว่าก็เป็นความคิดที่ดีนะคะเพราะว่าจอยมันก็ยังแบบว่า <laughs> เคาน์เตอร์ยาก
และอีกอย่างหนึ่งไทเกอร์หว่องเองก็มีแผนรับมืออีดิทแล้วด้วยก็อาจจะต้อง
อืม
คือปล่อยได้เลยอ่ะง่ายๆปล่อยอีดิทไปเลย
อีเด็กกลู
โอ้แล้วเปิดมาเวนวาเรนติน่าครับ
เป็นวาเลนติน่าค่ะ
ก็ดึงฮีโร่ในเกมที่ผ่านมาของไทเกอร์หว่องครับ
อ๋ออีดิสมอสโค ได้สองตัวเลย
โอ้แล้วเอาอีดิทกับมอสโคฟครับ
แต่ว่าเฟดรินเขาไม่สนใจค่ะ <laughs> เขาไม่ยังไม่สนใจเฟดริน
PBN จะต้องหาตัวมาหยุดมอสโคฟแล้วครับตัวอย่างนาตาเลียครับที่เขาเคยเล่นไปในรอบที่ผ่านมาที่เจอเกมแลบเนี่ยอาจจะได้ใช้หรือเปล่าเกมนี้
อืมแต่หนูว่าก็เสี่ยงนะคะการเลือกนาตาเลีย
ใช่ครับเพราะว่ามันแก้ง่าย
อืมมัน
ผมมองว่ามันแก้ง่ายแค่โดน skill ก็เนี่ยหลุดมา
ตั้งแต่ปรับมาก็ ไม่ไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยนิยมค่ะว่าอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ แล้วก็หยิบมาเป็นเบรเนต้าครับในฮีโร่คือรู้จักการเลือกของเบเนต้ามาเนี่ยอาจจะใช้เบต้าคิดว่าเบต้าเนี่ยเป็น choice เหมือนในเกมแรก
หนู อืมหนูคิดว่า
ในเกมแรกหยิบเบเนมานะ
ถ้าอันนี้เขาไม่หยิบโบอันนี้เขาหยิบเป็นอะไรคะเนี่ย
โอ้โลลิต้าครับ
โลลิต้าอ๋อ
กันหน้าของมอสโคฟแหละครับดูจากการหยิบดับกันมาแบบนี้คือชนกันแล้วครับ
อืม
อาจจะเอาชิลของโลลิต้าเนี่ยมากัน skill ของมอสโคฟด้วยครับ
skill 2ใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดว่ามอสโคปปามาเนี่ย ตัวหลังที่จะโดน splash เนี่ยแรงนะ
อืม
คือต้องใช้ตัว sup damage อย่างโลริต้ามาเพื่อจะรับนะครับ damage ของมอสโคป
ยืนยิ่งซ้อนหลังยิ่งแรง
แล้วก็โลริต้าก็ไม่ต้องกลัวที่จะโดน counter attack เพราะว่าฝั่งของ PBN เองเนี่ยก็หยิบโบลิจิน่ามาแล้ว
อืม
คือไม่ต้องกลัวเลยคือเหลือแค่อย่างเดียวคือ position เนี่ย
อืมแล้วก็เวลากด ulti อาจจะโดนอีดิทเนี่ยเขาขัดได้
ใช่ครับแล้วถ้าฝั่งของไทวอง
เฟสริน
นี่ครับหยิบมาเป็นเฟสลินเลยครับ
เฟสรินก็ขัดโลลิต้าง่ายอยู่นะคะ
และถ้ามาแบบนี้เนี่ยอีดิทจะไป offlane ครับแล้วก็เอาเฟสลินเข้า
อืม
jungle ครับส่วนในการเล่นในเกมนี้ของ PBN เนี่ยตัวอย่างโลริต้าเนี่ยก็แอบจะต้องระวังดิกกี้เหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเอาดิกกี้มาลงก็ยังได้อยู่เพราะว่าอีดิทเองไปเลนอีวิลได้ครับใช่ครับ
ใช่ ไป offlane ได้แล้วก็สามารถเอามาแทงได้อยู่ที่ว่าเขาจะเลือก
แต่ไทเกอร์วองเองเนี่ยนะครับ
ยังไง นั่นไงแบนโบดี้
นี่ครับไปแบนโบดี้ครับแต่ว่าไทเกอร์วองเองเนี่ยก็อาจจะกลัวว่าถ้าหยิบดิกกี้มา วาเลน
อ่า
ใช่ครับกลัวจะล้างไม่ใช่ครับ
ก๊อปปี้อีก
คือมันดีอย่างเสียอย่างครับ
หนูว่า
ซึ่งผมว่าไม่คุ้มนะ
อีดิ ท roam ก็ยังดีอยู่นะคะเพราะว่าอาจกลูยังไม่ได้เลือกเลยกลูยังไม่ได้แบนแล้วก็ยังไม่ได้เลือก
โอ้แล้วตัดเป็นด้านลิเลียออกไปครับลิเลียตัวที่มาเคาน์เตอร์ด้านของโลลิต้าแล้วก็เคลียร์ wave เนี่ยคือโลลิต้าไม่สามารถที่การ
อ๋อ
skill อะไรลิเลียได้เลยนะ
เขาอาจจะเล่นเมลิซ่าด้วยค่ะอ๋อแบนเมลิซ่า <chuckles>
ใช่ครับ โอ้โหเมลิซ่ากำลังจะพูด
เพราะว่าลิเลียเนี่ยมันลิเลียมันชนะเมลิซ่าหนูรู้สึกว่ามัน skill มันเมลิซ่ามันชนะได้ทีเดียวอ่ะ
โอ้แล้วถึงแบนได้ยิงไป3ตัวฝั่งของไทเกอร์วองเนี่ย
ก็คงต้องเหลือคอส
<laughs>
<chuckles> คอสและคารี คอส
แต่คารีผมว่า
คารีน่าจะยิงช้าใช่ค่ะมันต้องรอ
มันจะเกิดช้าหรือเปล่ามันใช่ครับ
late game คือคารีนี่เลือกถ้าตัวหนาเยอะเกินไปคารีก็เลือกยิงไม่ไหวเหมือนกัน
แล้วเหมือนโดน nerf มันด้วยนะทางด้านคารี
อืม
ตอนนี้ก็ต้องดูเลยครับว่า PBN ซอยครับจะแบนเป็นตัวอะไรตัวท้ายคือตัดสินแล้วครับตรงนี้ครับ
อืม
สำคัญมากครับตัวนี้ครับโอ้โหเครียดเลยครับ
ดิกกี้ค่ะแบน
แล้วแบนดิกกี้ครับ เท่ากับว่าไม่อยากให้โดนล้างโลลิต้าครับโอ้โหเอาอะไรครับตอนนี้
เอ เขายิ้มเลยเอเอ <chuckles>
PBN
รู้ได้ยังไง ไม่เล่นอยู่แล้วหรือเปล่าดิกกี้หนูว่าเขาเลือกอีดิทไป โรมนะคะ
ใช่ครับคืออย่างไทเกอร์วองเองก็ที่ไม่แบนดิกกี้เพราะว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปแบนครับคือถ้าอยากถ้าหลุดมาก็เล่นแต่ถ้าไม่หลุด
อืม อืม
ก็แบนไปดิจะได้ไม่เสียสล็อตครับ
คูฟ่าค่ะเป็นโรมแทน
ละ ใช่ครับแล้วเอาคูฟ่ามาแล้วคารีมาครับเอามากล่าวมาสู้กับด้านมอสโคปเลยครับ
โอ้คารี จะเลือกยิงทันหรือเปล่า
คือตัวอย่างคารีเนี่ยก็ คล้ายๆกันนะกับมอสโคฟแต่แค่ว่าฝั่งของคาริเองก็จะยิงตัวแทงที่ดีกว่า
อืม เขาเลือกเป็นโรเจอร์ค่ะเพราะเขาถนัดโรเจอร์หรือเปล่าหนูเคยเห็นเหมือนเขาเล่นโรเจอร์ใช่ไหม PBN
ใช่ครับ อาจจะเป็นตัวมั่นใจด้วยครับ jungle อย่างโรเจอร์เพราะว่า
อืม
jungle ของ PBN เนี่ยหลายๆ ครั้งหลายๆทัวร์นาเมนต์ที่ไปเล่น jungle เนี่ยค่อนข้างที่จะ เล่นโรเจอร์ได้ค่อนข้างที่ professional มากนะครับ
fighter ใช่ไหมคะโรเจอร์คาริน่าแล้วก็อาร์มอนหรือเปล่าที่หนู
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นสามตัวนั้น
อะไรครับตอนนี้ความหนักใจไปตกอยู่ที่ฝั่งไทเกอร์วองครับแล้วเป็นตำแหน่งที่
เม
burst damage แรงๆอย่างฟาซ่าจะมาไหมนะ
อืม
โอ้ฟาซ่า
ฟาซ่าโดน เบเนเดต้าแบบเวลาโดนหนูก็รำคาญเหมือนกันอุ้ยอีฟก็โดนเบเนเหมือนกัน
โอ้โหแต่อีฟจะไม่หล่นนะดิ ultimate skill ใช่ไหม
อืม ถ้าเขาอีฟยังพอออกเกราะได้ค่ะแต่ว่าฟาซ่าต้องออก damage แบบว่าแรงๆเลยอะ อีฟยังพอหนีได้
แต่จะเป็นดาบสองคมของไทเกอร์หว่องหรือเปล่าเพราะว่าวาเลนเองก็ก๊อปได้นะครับ
อืมก๊อปอีฟได้ค่ะ
โอ้แล้วเบเนอยู่ใน ultimate skill ของอีฟเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะแต่ถ้าให้ดูจากการ draft ฮีโร่มาในเกมนี้เนี่ย PBN จะบางกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าโรเจอร์เขาได้ไหลเมื่อไหร่เนี่ยแหละ
อันตรายเนี่ยอย่าให้เกิดเด็ดขาด
อืม อืม
เนี่ย แหมตอนนี้ก็ได้เห็น jungle อย่างโรเจอร์นะที่ไม่ค่อยได้เห็นกันเลยนะครับตอนนี้ทั้งสองทีมเลือกฮีโร่กันครบแล้วครับการเจอกันในเกมสุดท้ายเนี่ยในสายล่างระหว่าง PBN Strike กับด้านของ Tiger Wong Esport เนี่ยตัวแทนจากอินโดนีเซียทั้งคู่เป็นศึกของอินโดนีเซียในเกมที่
อืม
3 วัดใจกันแล้วนะ
หนูมองว่าฝั่ง PBN เขาได้ฮีโร่แบบฮีโร่มั่นใจ ส่วนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขา อารมณ์แบบว่าเป็น combo คู่ combo อย่างอีดิทกับเฟดดินหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวต้องดูกันละครับแล้วครับตอนนี้ตัดเข้าสู่สนามการแข่งขัน Mobile Legends Pro Series เนี่ยในเกมสุดท้ายของคู่แรกครับ
มาดู line up กันนะคะ ฝั่ง PBN Strike มีวาเลนติน่า
เนี่ย
เบเนเดต้าโลลิต้าโรเจอร์ แล้วก็คารีค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ฝั่งของ Tiger Wong Esport ครับมีด้านของ EDS ครับมอสโคปเนี่ยเฟดลินเนี่ยคูฟาแล้วก็เป็นอีฟครับ เจอกันปวดผ่าเลยครับนี่ฮะ
โอ้โอ เบเนเดต้านี่ตัวป่วนต้นเกมจริงๆค่ะ
ใช่ครับคืออย่างที่บอกคือถ้าแบนจอยไปก็ยังมีตัวคล้ายๆกันนะอย่างเบเน่
แต่ต้องใช้อาศัยความชำนาญเล่นอยู่
โอ้ ใช่ครับค่อนข้างที่จะเป็นฮีโร่จังหวะด้วยเนี่ย
อืม
เก็บดาบด้วยต้องเก็บเกรดดาบให้เต็มครับ
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ให้ถูกจังหวะ
ตอนนี้1นาทีในเกมนี้อาจจะยังไม่เห็น score kill เท่าไหร่หรือเปล่าเพราะว่าต่างฝ่ายต่าง
โอ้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  โดนโดดหรือเปล่า
play safe ครับกูฟราจะชาร์จครับแต่โลลิต้า
ทุบไปหนึ่งที
ต้องไล่นะต้องไล่คูฟราออกไปครับไม่ยอมให้โซนแล้วก็เข้าไปเปิดได้ครับนี่ครับต้องเสีย
อืม ต้องหนีออกไป
skill หนึ่งออกครับ บีบบังคับให้ด้านของไซก็วองครับต้องถอยแต่ว่าเฟสลินไปเจอโลลีอูแล้วกดใส่เลยครับจะได้ไหมตรงนี้ใครจะได้
โอ้เวล4แล้วโอ้โอ้ กดใส่เลย โอ้
first blood ครับโรเจอร์เลือกที่จะถอยออกไปครับแล้วทิ้งโลลิต้าครับโลลิต้าตอนนี้ตกที่น่าลำบากอยู่3 คนและเสียโลลิต้า
โอ้ โลลิต้าไม่มี flicker ด้วย โอ้ โอ้
first blood แรกเป็นของเฟสริน
อ๋อ
โอ้โหไทเกอร์วองครับเก็บ first blood แรกไว้ได้
เพื่อนน่าจะ call มันแล้วว่าเขาไม่มี flicker แล้ว ไปแหลมตรงนั้น
โอ้โห
โดนเลย
ลึกเกินไปนะผมมองว่าลึกเกินไปครับ
ใช่ เต่าจะเกิดแล้วด้วยค่ะ
แต่ว่าการชาร์จของคูฟราวซื้อเหมือนชาร์จกักๆไงไม่รู้เพราะว่าเห็นเฟสลินมาด้วยก็เลยไม่อยากไปไกลเนี่ยฮะเลยครับแล้วก็ทำให้ด้านของไทเกอร์วังอีสปอร์ตตัวแทนจากอินโดนีเซียเคลียร์เต่าแล้วดูครับได้เต่าเรียบร้อยครับด้านเฟสลิน
อืม โซนเต่าไปได้ก่อนค่ะ
โอ้โหนี่
ได้ไปอย่างชิลมากค่ะเต่านี้
เฟสลินเนี่ย เดิน ชิวๆเลยครับในการเอาเต่า ส่วนตรงกลางยังมี ผู้เล่นของพี่เบนอยู่ตรงนั้นครับโรยต้าครับด้านบนครับ
อ๋อ ไทเกอร์วองเทลงมาข้างล่างนะ
เบเน่ครับเข้าไปปาดคีฟครับแล้วก็อีเดสครับรอจังหวะที่จะเล่น 2-1 เล่นได้ไหมแล้วเบเน่ผิวจะออกหรือเปล่าแล้วโดนโอ้แล้วยกมาสวยด้วยแต่ว่าเบเน่
โอ้ โอ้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 เคาน์เตอร์ไม่ไหวไม่ทันโอ้ทันหรือเปล่า ไม่ไหว
ยังไง โอ้แล้วเป็นโรเจอร์ครับที่มาทันแต่ก็เสียเบเน่ไปเหมือนกันครับ
อืม โอ
อีฟ้ เป็น
สอง ulti
โอ้โหแล้วดูครับนี่ครับกลางมากลางกลับไม่โกงครับอีฟ
โอ้โห ก๊อปปี้เกรดเอค่ะ
โอ้โหแล้วต้องถอยครับแต่ว่าโลเหมือนกันโรเจอร์ให้เลือกที่จะถอยหรือจะเอาเลสก่อนไหมแต่ทีมงานของไทเกอร์วองยังไงครับน้องแป้ง
เลตัวนี้ ขอหน่อยละกัน แต่ว่า โอ้โห แลกด้วยชีวิตละกัน <laughs> ได้เลสไปแต่ฉันได้ชีวิตเธอนะ
แลกกันไปครับเจ็บต่อเจ็บตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับเรเตอร์เก็บอีดิสออกไป โอ้โหนัวจัดเลยในเลนบน
สกอร์อยู่ที่2-3ในช่วง3นาทีค่ะ ทางด้านไทเกอร์วองนำอยู่นะคะ
ใช่ครับตัดไปที่เลนกลางครับบารีน่ายังไม่กลับนะครับโรอยู่ครับ3คนของไทเกอร์วองเองก็รอโซนอยู่เหมือนกันพยายามที่จะปิดไม่ให้ฝั่งของพี่เบนเข้าป่าเลยครับ
คือ ว่างไม่ได้ค่ะ ต้องตัดหลัง
ใช่ครับแล้วเบเน่นี่ครับ
เหมือนเป็นนิสัยความชอบส่วนตัวของเบเนเนต้า <chuckles>
ใช่ไหมมันเป็นเรื่องปกติของเบเน่เนาะคือมันเป็นพื้นฐานไปแล้วเนาะเวลาเสร็จปุ๊บต้องรีบมาตัดหลัง
ใช่ อืม เนี่ยเอาอีกแล้ว <chuckles>
นี่อีกแล้วไปตัดเวฟครับอีดิสเล่นลำบากครับด้านล่างมีการโซนแอบอยู่อ้าว้แล้วไปป่าเจอด้วยครับโรยต้าต้องถอยออกมาปุ๊บนั้นของฉันกูฟ้าบอก
โอ ไม่เจอ ไม่โดน <chuckles>
ไปป่าครับเบเดต้า
เต่าจะเกิดนะคะ
ยังไม่จบครับเบเดต้าของ PBN ครับป่วนจริงๆนะ
<chuckles> ใช่ ตัดหลังแล้วก็ไปป่วนป่าเขาต่อ
กูฟรา
ข้างล่าง2-2ค่ะ เต่าเกิดแล้ว
ไอ
ทางฝั่งไทเกอร์วองน่าจะลากเต่าไปฝั่งตัวเองได้
เลนล่างตัดมาที่เลนเต่าครับอีฟกลางเลยครับเพื่อที่จะขอเต่าตัวนี้ครับแปลวาเรนก็มีเหมือนกันวาเรนสไลด์เบิร์ดมากลางมากลางกลับไม่โกงค้รับแปดเหลี่ยมตรงนี้เดือดเดือดไปโอ้และเรียบร้อยครับเลยได้เก็บมาหน้าของเฟนลินออกไปได้แล้วไปยาวๆเลยตรงนี้เสียฟิกเกอร์ไปแล้ว
แต่ฉันก็มี นะ โอ โอ้ไล่โดนไล่ด้วยนะ เสีย flicker
โอ้แล้ว double kill เลยครับวาเลนติน่าเก็บทางด้านของคูฟราออกไปครับยิงกดมาด้านหลังมีคารีและจบบอสโคบทันทีครับ
โอ้แต่ตรงกลาง โอ้ ตรงกลางเสียไป3เลยเหรอคะ
โอ้โหเสีย3
2ไฟท์
โรเจอร์ครับรีบเคลียร์ tower ในเลนบนครับ
ขุด
PBN
น่าจะได้ป้อมบนไปแล้วค่ะ
เป็นโรเจอร์ครับเคลียร์ tower เลนบนออกไปครับ
ข้างล่างก็เหมือนจะได้เหมือนกันได้ทองไปก่อนนะ
ใช่ครับแล้วด้านล่างซอยยาวๆไปครับโรริต้าพยายามที่จะเปิดพุ่มให้กับคารีครับ
คูฟ้ากับมอสโคฟต้องเข้ามากัน
ยืนเข้าไป stun ทันที PWE ส่งคูฟรามาในเลนล่างครับแต่คารีไม่หยุดแล้วมอสโคปมาไม่ทันครับอาเลยครับ
แต่ไม่ทันค่ะ เอ้ยเอาต่อเลยหรือเปล่านี่
โอ้แล้วจะสวนหรือเปล่าครับน้องแป้งอู้ระยันเข้าไปตรงนี้แล้วอีฟกลางเรสกิลครับ
โอ้อีฟกามโอ้โหโลลิต้าสวยมาก
อู้แล้วเป็น นี่ฮะเป็นทางด้านของวาเลนติน่าเก็บทางด้านของคารีออกไปอู้แล้วคารีเก็บคูฟาครับมอสโคปเสียไปแล้วแล้วเป็นวาเลน
โอ้ ปิด
double kill เก็บอีฟทันที
5ตัวปิดเลนล่าง5ตัวเลยนะเนี่ย
โอ้แล้ว PBN ซ้ายครับเดินเกมไวเลยครับรีบเคลียร์เฟสลินแต่เจอบิ๊กสวอตอัดหน้าเข้าไปครับเสียโรเจอร์เหมือนกันครับฝั่งของ PBN ไทเกอร์วองตอนนี้เกมเสียเปรียบอย่างหนักเลยครับ
สกอร์อยู่ที่8-4ค่ะในช่วง6นาที PBN Strike นำอยู่นำป้อมด้วย
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องที่ดีแล้วครับถ้าปล่อยให้ PBN ไซด์บวกแบบนี้บ่อยๆครับนี่ครับชาร์จเข้าไป
อันนี้คือเขามาปิดพี่ดูสิ
โอ้สอง ulti ครับจะออกยังไงก่อนครับ
<laughs> แล้วดูสองตัวข้างหลังโอ้โหฉัน
เรื่องไทเกอร์วองครับ คือทั้งด้านหน้าด้านหลังและตรงนั้นเนี่ยมี LE อยู่2ตัวอย่างโลริต้ากับเรจิน่าที่ก๊อปอีไปด้วยครับ
ฉันยอมก็ได้
หนีไม่ได้จริง ไหนไปครับ6 นาทีที่ด้านของไทเกอร์วองอีสปอร์ตกำลังเจอกับ เกมบุกของพี่เบนที่หนักหน่วงมากๆอูรา
เต่าเกิดแล้วค่ะ ทางฝั่งใครจะได้โซน
ชาร์จไม่โดนวาเรนครับวาเรน
กำลังนัวเนียอยู่เลย
ต้องถอยครับ กำลังจะดูว่าจะก๊อป ultimate skill ของใครแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้น่าจะก๊อปอีฟเลยครับแต่ว่าไปพลาดโดนอีดิโอแล้วเบเนจะเข้าไปช่วยคาลียิงสวนเข้าไปแต่เป็นเฟสลิน้เคลียร์ต่อไม่ได้ไฟหนีอีฟกลางเดสกิลมาแล้วโลลิต้า
โอ้โอ้โอ้มีคน flicker โอ
stun มาเก็บอีดิทันทีแล้วเป็นทางด้านของคาริต้าครับโอ้ขอไปครับเบเนต้าครับไปเก็บมอสโคปค้รับโอ้ไหลยาวๆมาไฟมันนัวจริงๆครับแล้วเรียบร้อยอีฟเก็บคาลี
โอ้โอ้โอ้ โอ โอ้โอ้ อุ้ย โอ้ เสียไปคนละ2ตัวนะคะ
โอ้โหเบเนต้าครับนี่ครับไหลเลยครับดูครับไปป่วนนั่งไทเกอร์วองครับ
ไม่รอดแล้วนะ ไม่น่ารอดแล้ว
ใจคอจะเล่นกันต่อเลยบายแล้วอีฟเก็บทางด้านของคาริต้าออกไปครับ
เอเอเอ โอ้โอ้ flicker โอ้คูฟ้าขัดสวยแต่จะตายเองหรือเปล่า
เรียบร้อยครับโรเจอร์ครับเก็บครูฟรายังไม่จบตรงนี้วาเลนติน่าเบิร์ดยาวๆมาและเรียบร้อยชัดดาวดีจากเฟสลินครับเก็บทางด้านของวาเลนติน่าไปได้แล้วเป็นโลลิต้าเก็บอีฟครับ
โอ้ ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้
โอ้โหยังไม่หยุดที่จะลุยครับดาวไทยก็วางกับ
โอ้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 
PBN แลกไปได้ไหมตรงนี้แล้วเป็นมอสโคปเก็บโลลิต้า
โอ้ เหงา นี่แหละเหงาอีกแล้วอ่ะ
โอ้เหลือคาลีกับเบเดครับ
โอ้ยฝืนฝืน
มี เบเนมานี่
ยังรักษาป้อมกลางไว้อยู่ได้ค่ะ
ใช่ครับต้องออกครับ เดต้าครับไปตัดเวฟด้านบน
ป้อมกลางเหลือเลือดแค่นั้นเหลือไว้ทำไม
นี่ครับดูไฟตรงนี้อีกครั้งครับโอ้โหโรเจอร์
อันนี้คือหนูงงมากอีฟใครเป็นอีฟใครนี่ อ๋อ
เข้าไปลุยกันยาวๆครับแปดเหลี่ยมนะแปดเหลี่ยมหายนะเลยตรงนี้6
<chuckles> ใช่
นาทีที่ ร้อนแรงอีกแล้วครับในเกมนี้ครับฝั่งของ PBN ซอยกับไทเกอร์วองครับเอาละครับแล้วตรงกลางจะเล่นที่ เต่าก็แล้วไม่ได
โอ้
ครับแล้วคารีได้ทางด้านของคูฟรายครับยังไฟไม่หยุดครับ
้ อืม
อุ้ยในมุมจอเล็กตรงนั้นนี่คือนัวแล้วครับอุ้ยยังไงครับเรียบร้อยเลยครับ
อีฟกลางอันติ
PBN เสียไป2
อืม จะเอาป้อมกลางเลยหรือเปล่ายังไม่ได้ค่ะ
คารีด้านล่างครับเขียวเวฟ
หลอด
เบเนเดต้า
ต้องดึงหลอดออกก่อนนะฝั่ง PBN
เบเนต้าไม่ออกเลยครับเดี๋ยวรอปาดอีฟแน่ๆครับแบบนี้ครับ
สกิดออกไม่ให้เขาตี
สถานการณ์ ของไทเกอร์วองอีสปอร์ต ยังไงครับน้องแป้งตรงนี้
ดึงหลอดมาแล้วค่ะ เฟดวินรอเพื่อนมาเท่านั้น
คารีครับ
แต่ต้องระวังโดนสแปม
ตามมาพร้อมกับโรเจอร์โอ้โหแล้วไฟตรงนั้นเนี่ยมีหลอดอยู่ครับเอาเลยครับแล้วบีบตัวกันเข้ามาเผชิญหน้ากันแล้วขู่ฟ้าชาร์จพลาดครับอุ้ยแล้วได้ก็วอกไปบ้านทีมงานของไทวองต้องถอยครับแล้วโลจัดเลยครับทางด้านของคูฟรา
หลอดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ โอ้โหโดนทุบ อ๋อ โอ้โหแต่รอดไปได้
อย่างหนีออกมาได้เบต้าลำดาบสวนทันทีเบเนเข้ามาเจอโลลิสตัน 2อันติของ
อ๋อ โอ้
PBN
โอ้
เข้าไปไฟที่เลนกลางครับโอ้และต้องถอยวงแตกเลยครับเรื่องไทเกอร์วองครับแล้วเบเนต้าเก็บผู้เล่นของไทเกอร์วองไปได้เฟสลินสติลเก็บราโรยต้าก็ชัดดาวน์ดีกับโรเจอร์เก็บเฟสลินออกไป
โลมาก โอ้ เปิดหลอดเลยหรือเปล่านาทีนี้
double kill ของโรเจอร์เก็บอีฟครับและเรียบร้อยเลยตรงนี้น่าจะเสียหลอดอะไรครับด้านไทเกอร์วอง
เหลือ4-2นะคะน่าจะได้หลอดแล้วล่ะแบบนี้
อู้ไทเกอร์วองครับไม่ได้ครับต้องรีบมาเคลียร์ครับจะปล่อยหลอดตัวนี้ให้กับ PBN ไม่ได้
เหลือ3 วินาที
คูฟรา
อีดิทจะเกิด
พยายามที่จะมาป่วนครับโอ้โหแต่ว่าน่าจะไวกว่าครับนี่ครับแล้วเป็น โรเจอร์ครับที่เก็บหลอดออกไปครับ10 นาทีแห่งความหวังจริงๆครับว่าเรา PBN ต้องการที่จะปิดเกมอะไรครับ
16-13ค่ะ
ใช่ครับ ด้านบนครับอีฟน่าจะรีบไปเคลียร์ wave บนรอหลอดกับบอสโคครับ โอ้คูฟราโซนในป่าครับชาร์จมาเข้าหน้าวาเลนติน่าตบ้อัดกับบาเยอร์ครับแล้ววาเลนติด
โอ้ โอ อย่างนี้ก็โดน
stun ตรงนั้น flicker ออกมาได้ครับอู้บอสโคไม่สามารถที่ทำอะไรร่างของวาเลนติน่าได้
โอ้แต่ฟิกออกไปได้ค่ะ โอ้โอ้โอ้
เลือกที่จะลุยกันต่อคาลีเก็บอีดิทโอและนักยิงของ BBN สไตล์แหลกจัดครับ
ไล่เลยทีนี้
อู้แล้วหลอดด้านบนครับ
หลอดมาแล้ว
tower ของไทเกอร์วองยังไงอีฟต้องการเวสกิลครับเบรกเกมบุกของ PBN ไปมอสโคปโอ้ไปเคลียร์ผู้เล่นของ PBN ได้ครับแล้วไฟยังไม่จบ slow ยาวๆ
กลับมาเอาป้อมกลางต่อค่ะ
โอ้แต่เฟสลินพยายามที่จะเถียงสู้ครับ PBN ครับจะขึ้นก็ยังขึ้นไม่ได้แต่ว่าถือว่าเสีย
อ๋อ
tower ไปเหมือนกันครับด้านไทเกอร์วอง ถือว่ายังคุ้มอยู่ครับเสียหลอดจะได้
ค่ะ
tower ครับ
เงินนำอยู่นะคะ PBN Strike
ตอนนี้ 17-14 ครับ 11 นาทีผ่านครับการเงินฝั่งของ PBN นำเลยครับตรงนี้ 37,000 ต่อ 33,000
ใช่ค่ะ คารีเขามีPurify นะคะ ชาร์จล้าง ซึ่งคูฟ่าถ้ากระโดดเข้ามาตบก็อาจจะหนีออกไปได้ <laughs> ได้ส่วนอยู่ ไม่ได้เอา flicker มา
นี่ครับ โอ้แต่ว่าฝั่งของไทเกอร์วองนี่ flicker 3 ตัวเลยนะ
แอบบนแอบล่าง
ด้านล่างครับเสีย tower ให้กับด้าน PBN ครับไทเกอร์วองครับคูฟราชาร์จครับเจ้าเบเนก่อนครับป่วนจัดครับแล้วเข้าไปชาร์จเบเนสไลด์หลบได้แล้วรู้งานด้วยครับแต่ว่าอีดิทรอซ้อนครับโอ้แล้ว4 ตัวเบเนเรียบร้อยครับตรงนี้ได้ของอีฟเก็บได้ไปได้ได้ไปได้
โอ้ โอ้โห เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ผิดจังหวะไปนิดนึงค่ะ
โอ้ PBN เสียเบเนครับแต่ด้านล่างครับนี่ครับคาลีกับเฟสลินแต่เฟสลินจะเจ็บนะถ้าคอไม่ได้
อ่า โอ้โอ้โดนไล่โดนไล่โอ้
แล้วคาลีสไลด์ออกไปเฟสลินเจ็บหนักมีสวอดมาเจออีฟซาโลและเรียบร้อยอีฟเก็บหน้าของคาลีออกไปครับในป่าเราที่
โอ้โห ไม่ไหวค่ะ ชาร์จล้าง
WE ล่าเลยครับหมอสโคปปิดซ้ายมาตรงกลางอีดิทเข้าไล่ได้ไหมกดลงมิ่งหนีออกมาครับ
โอ้ หนีเฟสดินได้แต่หนีอีฟไม่ได้ค่ะ ใน spell ของเขา
โอ้โหยากเลยครับแต่แม่ฝั่งของ PBN เองก็อย่างที่บอกคือ ออกช้าด้วยครับคารีไม่โดน ultimate skill ของอีฟครับแล้วตียาวๆครับโอ้และชาร์จสวยครับ
คูฟ้าชาร์จโอ้โห
flicker โยกไปอีดิสมอสโคปเกียร์ tower ในเลนกลางครับไฟแลกไฟใจแลกใจตรงนี้
โอ้โอ้โอ้ flicker หรือเปล่าอู้ stun 3
โอ้แล้ว นี่ครับ stun 3 สวยๆของ PBN
แต่ว่าไม่ไหวค่ะ
โอ้แล้วมอสโคครับตีอยู่ในแมสคิวของอีฟครับเลือกที่จะ fight กันต่อครับด้านหลังโดนลงอยู่แต่ตรงกลาง fight กันอย่างดูเดือดครับอีฟเก็บวาเลนติน่าไปได้แล้วโรเจอร์ตีสู้นะของคูบราไม่ไหวแล้วเป็นฝั่งของไทเกอร์วองจะเอาแล้ว double kill จากอีฟเก็บโลลิต้า
damage ไม่พอ โอ้โห เสียไป 3 ตัวเลยนะคะ เสียไป3ตัวโดนจบได้เลยนะ
อู้แล้วมอสโคบมาแบบนี้จะจบไหมไทเกอร์วองยังไงเพื่อนมอสโคบตีบ้านแล้ว
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อู้แล้วไทเกอร์วองจะจบครับและเรียบร้อยครับไทเกอร์วองเข้าสู่รอบต่อไปครับ
โอ้โห จบ โอ้โห <laughs> เราได้ผู้รอบชิง ผู้ท้าชิงไปแล้วนะ
โอ้โห
ไทเกอร์วอง
เหลือจะเชื่อครับในเกมนี้ครับคือใครจะไปรู้ว่า
2-1-2 อ่ะ
PBN เกมต้นเกมได้เปรียบมากครับ โอ้โห
ไทเกอร์วองเขา เหมือนเครื่องติดช้านะคะ แต่ว่า <laughs> พอติดแล้วก็